คลิปนี้ต้องการนำเสนอในวิชาการงานอาชีพ รหัสวิชา งสามสองหนึ่งศูนย์สอง ในหัวข้อธุรกิจ บริษัทจำกัด หากข้อมูลผิดพลาดประการใดทางช่องชีวิตของนายพีทต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ
เอ้าเติ้ลมาทำอะไรที่เนี่ย
ก็มานั่งคิดเรื่องธุรกิจนิดหน่อยอะแล้วฟิลมาทำอะไรที่นี่
ธุรกิจเหรอ ฉันว่ามันฟังยากไปหน่อยว่ะ อ่ะเติ้ลช่วยเล่าเรื่องธุรกิจให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้ดิเพื่อน ถ้าฟิลอยากเปิดบริษัท ฟิลลองเปิดบริษัทจำกัดดูสิ
แล้วมันแล้วมันต่างจากการเปิดร้านทั่วไปยังไงอ่ะ
ต่างสิ ต่างคนต่างมีอาชีพ มีบริษัท แถมยังถูกกฎหมายด้วยนะ
อืม เออถ้าฉันอยากเริ่มจริงฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
จริงๆมันก็มีแค่สามขั้นตอนนะ หนึ่งก็วางแผนธุรกิจ สองก็แค่วิเคราะห์ตลาด สามก็แค่หาผู้ร่วมลงทุน
เออมันมันฟังดูมันฟังดูซับซ้อนอ่ะฉันว่าฉันทำน่าจะทำไม่ได้อ่ะ เออแล้วฉันต้องไปที่ไหนบ้างอ่ะต้องไปติดต่อใครบ้างอ่ะ
ก็เริ่มที่นี่เลย หนึ่งนายต้องไปที่กรมพัฒนาการค้า
อืม
สองนายต้องไปที่กรมสรรพากรเพื่อขอเลขผู้เสียภาษี
อืม
สามแล้วถ้าสมมุตินายอยากเปิดร้าน นายก็แค่ยื่นคำขอร้องกรมท้องถิ่น
โหมันดูเยอะมากเลยนะเนี่ย เออแล้วมันมีกฎหมายอะไรบ้างที่ฉันต้องควรรู้อ่ะ
หลักๆก็มีสามกฎหมายนะ หนึ่งก็กฎหมายจดทะเบียนบริษัท สองก็กฎหมายภาษี สามก็กฎหมายแรงงาน
โอ้มันฟังดูจริงจังมากเลยอ่ะ
ถึงมันจะฟังดูจริงจัง แต่ถ้านายรู้ไว้ มันก็ง่ายต่อการจดทะเบียนบริษัทนะ
เออแล้วแบบนี้ฉันต้องเสียภาษีอะไรบ้างล่ะ
แน่นอนว่าต้องจ่าย แต่มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง หนึ่ง ภาษีรายได้นิติบุคคล สอง ภาษีแวตมูลค่าเพิ่ม สาม รายได้หักหน้าที่จ่าย
อ๋อฉันโอเคฉันเริ่มเข้าใจแล้วแต่มันดูแต่ภาษีนี่มันดูวุ่นวายนะ
ถึงมันจะวุ่นวาย แต่ถ้าเราจ่ายไว้ มันก็ง่ายต่อการใช้ชีวิต
เติ้ลที่คอยแนะนำเรื่องธุรกิจให้เราอ่ะ
ถ้ามีอะไรสงสัยวันหลังทักมาถามได้อีกนะ
ได้ ไว้เจอกันบ๊ายบาย
俺たちを超えるのか。この帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。
海賊王に俺はなる！